สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอ่างทอง จัดโครงการส่งเสริมอาชีพสร้างโอกาสสร้างรายได้ของประชาชน กิจกรรมย่อยจัดงาน Check In ช็อปฟิน กินเที่ยว at อ่างทอง ที่ห้างซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์กรุงเทพมหานครสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอ่างทอง จัดโครงการส่งเสริมอาชีพสร้างโอกาสสร้างรายได้ของประชาชน กิจกรรมย่อยจัดงาน Check In ช็อปฟิน กินเที่ยว at อ่างทอง โดยมีนายเรวัตประสงค์ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานเปิดโครงการ ในปีงบประมาณพ.ศ. 2563 จังหวัดอ่างทองมีเป้าหมายในการส่งเสริมชุมชนท่องเที่ยว OTOP ณวัดวิถีจำนวน 29 หมู่บ้าน ในการส่งเสริมการตลาดชุมชนท่องเที่ยวเป็นกิจกรรมหนึ่งภายใต้กรอบแนวทาง โครงการชุมชนท่องเที่ยว OTOP ณวัดวิถีที่สะท้อนวิถีชีวิตชุมชน อัตลักษณ์เสน่ห์ของชุมชน ผลิตภัณฑ์ของชุมชน ที่ได้เชื่อมโยงการท่องเที่ยวกับเรื่องราวของประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวจากต่างพื้นที่เดินทางเข้ามาเยี่ยมชมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งถือเป็นโอกาสในการพัฒนาการท่องเที่ยวในพื้นที่ควบคู่กับการส่งเสริมสนับสนุนช่องทางการตลาด และส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชุมชนควบคู่ไป นับเป็นการสร้างโอกาสสร้างอาชีพสร้างรายได้กับประชาชนในพื้นที่เป้าหมายอย่างแท้จริง โดยงาน Check In ช็อปอินกินเที่ยว at อ่างทองในครั้งนี้ มีการจัดงานขึ้นในระหว่างวันที่ 14 ถึง 20 กันยายน 2563 7 วันด้วยกัน กิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการจัดบูธแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ OTOP ที่ได้รับการยกระดับจำนวน 50 กลุ่มประกอบด้วยผู้ประกอบการ OTOP ประเภทผลิตภัณฑ์ผ้า ประเภทสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหาร ประเภทผลิตภัณฑ์ของใช้ของประดับและของที่ระลึก และประเภทผลิตภัณฑ์อาหาร นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมส่งเสริมการขายได้แก่ การลุ้นรับคูปองซื้อสินค้าภายในงาน และสินค้าราคาพิเศษทุกวัน
พี่น้องชาว อ่างทอง ท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชน
นี้นะคะ เดี๋ยวให้ทีมงานของเราค่ะจัดพื้นที่สักนิดนึงนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณไปถึงพี่ๆสื่อ 5 4 3 2 1 ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะสำหรับพิธีเปิดงานในวันนี้ค่ะกับการเดี่ยวรวมค่ายจังหวัดอ่างทองผู้ประกอบการนะคะ สินค้า OTOP รวมถึงชุมชนนวัตวิถีด้วยนะคะ
นี่คือครับเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพรวมกันนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวตอนนี้จะขออนุญาตให้ถ่ายภาพร่วมกันนะคะรวมถึงน้องๆนักแสดงด้วยนะคะว่าวันนี้ 50 กว่าร้านที่มาจัดบูธเนี่ยเป็นเพียงส่วนนี้นะคะเดี๋ยวให้ทีมงานของเราค่ะจัดพื้นที่สักนิดนึงนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณไปถึงพี่ๆสื่อ 5 4 3 2 1 ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะสำหรับพิธีเปิดงานในวันนี้ค่ะกับการเดี่ยวรวมค่ายจังหวัดอ่างทองผู้ประกอบการนะคะ สินค้า OTOP รวมถึงชุมชนนวัตวิถีด้วยนะคะ
นี่คือครับเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพรวมกันนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวตอนนี้จะขออนุญาตให้ถ่ายภาพร่วมกันนะคะรวมถึงน้องๆนักแสดงด้วยนะคะว่าวันนี้ 50 กว่าร้านที่มา
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
Audio Jungle.